สวัสดีครับนี่ลุงดำเช่นเคยอากาศตอนประมาณ3 โมงเช้าจะเข้า4 โมงเช้าของวันนี้นะ นี่เป็นไงเรา โอ้โหเขียวชอุ่มที่สุพรรณบุรีนี่มีอะไรให้ดูเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นต้นตาล โอ้เป็นร้อยๆต้นเป็นทิวแถวนู้นที่ลุงดำชี้ เดี๋ยวขยายให้ดูหน่อยหนึ่ง นู่นต้นตาลทั้งนั้นเลย สมัยก่อนคนแก่เขาจะปลูกไว้ว่า ทำเขตแดน นะปลูกไว้ แต่ตาลเขาว่ามะพร้าว3ตาล7ตาล7 ปีจะได้กินลูกมะพร้าว3ก็3 ปี เขาว่าอย่างนั้นนะสูตรเขาว่าอย่างนั้นนะสูตรคนโบราณนะ มะพร้าว3ตาล7นะตอนนี้ลุงดำก็อยู่ตามชายคลอง ที่มาถ่ายดูเดี๋ยวนี้ลุงดำก็ เจอรังนกกระจาบก็เลยรังนกกระจาบมาจะพาดูนี่นกนี่มันกินข้าวนี่ข้าวเปลือกนี่นะ ก็มีหญ้านี่กำลังออกรวง พอมาทีนี้ก็มีด้านนี้มาที่ ลุงดำก็มาเห็นมานี่ก็เดินด้านนี้ก็เห็น นกกระจาบแหละเป็นพวงๆมาเนี่ย นี่แอบดูรังนกกระจาบเห็นไหมครับ นี่ไอ้นี่เขาเรียกว่ารังนกกระจาบบางคนก็เรียกว่า เห็นชาวบ้านเขาเรียกนกหงส์หยกมันไม่ใช่หรอกครับ เขาบอกมันนกหงส์หยกว่างั้นนะแต่ลุงดำก็เรียกว่า มันตระกูลเดียวกับนกกระจาบแต่ในหนังสือเป็นว่าไง แต่ลุงดำเรียกว่าเขาพูดว่านกกระจาบเหลืองคือ ตัวมันจะสีเหลืองๆนะครับ นี่ถ้ากระจาบอีกอย่างหนึ่งสี น้ำตาลเขาจะสร้าง แบบสร้างบ้านที่ เป็นทรงกลวยยาวๆนะ นี่ ลุ่มแม่น้ำนี่ก็ดีนะเย็นเฉียบสบายเลย ในน้ำมีปลาเยอะแยะเลย ถ้าตะข่าย3 เซน4 เซนมันลงโอ้โหปลดปลาไม่ทันเลย นี่เห็นไหม ลุงดังมาแอบดูแต่ นกไม่ใช่รถแต่นก กลุ่มนี้นะลุงดำบอกว่า มันจะอยู่กันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัตว์สังคม คำว่าสัตว์สังคมก็คืออยู่เป็นกลุ่มเป็นพวกเป็น กลุ่มๆเห็นไหม ตัวสีเหลืองมาแล้วเนี่ยร้องแป๊บแป๊บแป๊บเนี่ยแหละ หางกระโดงเนี่ยเขาเรียกว่านกกระจาบเหลือง แต่ลุงดำก็เรียกตามชาวบ้านเขานะ แต่จริงๆเขาชื่อทางการว่าอะไรลุงดำก็ไม่รู้เหมือนกัน ลุงดำก็เรียกนกกระจาบเหลือง นะครับตอนนี้ตัวมันสีเหลืองๆรังของเขาสร้างใหม่ อยู่ตามชายคลองน้ำไม่ขยายนะ เห็นนี่ เห็นไหมล่ะนี่ บินไปบินมาเสียงนกกระจาบเหลืองดังโอ้โหแม่ นี่ ไม่รู้มีกี่ลังหนึ่งลังตรงนี้หนึ่งลังสองลัง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า 11ตัวเลี้ยงตัวที่จะสร้างใหม่ตัวเขียวๆ ที่สร้างใหม่ตรงนี้ นี่10ตัวที่สร้างใหม่เขียวๆนะ10และไอตัวข้างบนอีก11ลังแหละลุงดำเดินไป11 11 12ลังอยู่ข้างล่างอีกหนึ่งอยู่ข้างๆ12ลังแล้วนี่ อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับนกเนี่ยแต่เขาก็ ไม่นิยมกินกันนะ ถ้าเขายิงนกกับนกพวกไอ้ที่เขากินกันผมเห็นเขาที่เขาหากันกับพวก นกเขาตัวใหญ่ๆคอแดงๆ เขาเรียกเขาขุนแล้ว เขาชวาเนี่ยเขาไม่กินเลย เขาขุนเขาตัวใหญ่ๆหนังติ๊กยิง นะครับตอนนี้ลุงดำก็พามาดูชายคลองน้ำ แต่กลุ่มนี้ก็มาอยู่ตอนนี้ก็ มานับถึงไหนแล้ว10 กว่าลังนี่ก็มีอยู่แล้วนี่ อยู่กันเป็นกลุ่มก้อนนะครับพอเห็นลุงดำเห็นตรงนี้ทีตรงนั้นที ลุงดำจะเดินไปอีกทีว่า ตรงนี้ก็10 กว่าลังแล้ว และตรงนี้มีไม่รู้นะ นี่นกก็อยู่นี่ ตอนนี้ก็พาไปดู นะครับพาไปดู นู่นตัวร้องจิบจิบ นะครับ นี่ ที่เขาอยู่ตามน้ำเพราะอะไรหนึ่งคืออากาศมันเย็น น้ำจะปรับอุณหภูมิเวลาเขาหิวน้ำก็ลงไปกินง่ายๆนี่คลองน้ำจระเข้นะเนี่ย โอปลาผุดเต็มเลยคลองน้ำจระเข้ครับนี่ นะครับนี่ไป เรียกคลองน้ำจระเข้ปลาผุดบุ๊บบุ๊บบุ๊บเนี่ย นี่ เขาเรียกปลาขุดปลาว่ายแหวกว่ายกัน ลุงดำก็เดินมาถึงตรงนี้แหละนี่ นะครับตอนนี้ ขายหรืออะไรก็เยอะแยะเลยคน ตรงนี้ก็มาดูตรงนี้ โอ้โหเดินไปทางนู้นที่นู้นยาวนะ แต่นี่มันเป็นไม้ชนิดไหนไม่รู้นะ เป็นขนที่นกอยู่เนี่ยแต่มันมีหนามผมว่ามันมีหนามนะ เนี่ยมันมีหนามด้วยครับตัวนี้ นี่กิ่งนี้มันมีหนามเห็นไหม นี่ ไม่รู้ว่ามันชอบอยู่อย่างนี้กันงูมาหรือเปล่า อาจจะมีส่วนนะต้นนี้มันเป็นหนาม นกกระจาบมันชอบทำรัง เวลางูมากินมันก็จะตำหนามก็จะตำมันจะขึ้นยากหรือเปล่า ก็มีส่วนเหมือนกัน เพราะมันอยู่กับต้นพวกนี้นะ ต้นที่มีหนาม แต่ทุ่งหญ้าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะ ที่ลุงดำเดินมาตรงข้ามคลองน้ำจะเป็นทุ่งหญ้าแล้วก็ทุ่งข้าวแก่รวงแก่สีเขียว เดี๋ยววิ่งนี้แก่ยังมีเขียวก็ทำนา อย่าว่าแต่3 ครั้งผมว่ามันน่าจะมากกว่า3 ครั้ง เพราะก็ทำนาทั้งปีเลย เกี่ยวแล้วก็ไถเกี่ยวแล้วก็ไถทำนา แถวนี้สุพรรณเป็นอย่างนี้ เขาเรียกอู่ข้าวอู่น้ำของ อู่ข้าวอู่น้ำของประเทศไทยว่าได้ นะครับสุพรรณบุรีเนี่ย ตอนแรกก็เป็นน้ำฝนตกเดี๋ยวนี้ก็มีน้ำเขื่อนมาหนุนนะครับนี่ เขื่อนมาจากเมืองกาญเขื่อนศรีนครินทร์หรือเปล่า มาจากเขื่อนท่าล้อ เปิดเข้ามาอีก โอ้นกเยอะแยะเลย นกมาดูนกตรงนี้ก็บินเขาเป็นกลุ่มๆนะ ขับไปก็เจอเป็นกลุ่มๆเป็นเขาเรียกว่า เป็นครอบครัวนี้ครอบครัวนี้มั้ง ลุงดำคิดว่า ครอบครัวนี้ตั้งอยู่ตรงนี้ครอบครัวนั่งตั้งอยู่ตรงนั้น นะครับตอนนี้ผมคิดว่าอย่างนั้น แต่ไม่รู้ธรรมชาติเขาเป็นยังไง แต่ผมเห็นเขาชอบอยู่ตามแม่น้ำสำคัญเนี่ยอย่างหนึ่งแม่น้ำนี่ ลังแล้วก็แอบดูเขา บินไปบินมาตามธรรมชาติ ตามคลองน้ำนี่ เห็นเขาเนี่ย เสียงที่นกดังพุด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 นั่นนกกระปูด ตัวแดงๆนะปีกแดงๆลองพุดพุดมาแล้วครับ นี่น้ำเย็นตรงนี้ก็ดีนะครับนี่ ลุงดำถ่ายเนี่ย เพราะอะไรรู้วะน้ำมันไหลตลอดเวลา ไหลแรงไหลช้าก็ไหลตลอด นะนกนี่ก็ไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่ อาจจะเจอคนเป็นเขาเรียกว่า เจอคนบ่อยนะครับ นี่สีเหลืองสวยนะเดินมา แจ๊กแจ๊กแจ๊กอย่างนั้นนะครับเนี่ย นี่ตัวเขา เห็นแต่เสียงร้องไม่รู้อยู่ไหนนี่ตัวเหลืองๆนี่ ไปแล้วเข้าหลังบินไปบินมา เสียงอยู่นี่ นะครับ อากาศเย็นๆมากลุงดำชอบอากาศอย่างเงี้ย ทำนาปลูกปลาเขาเรียกว่า แค่โดดน้ำใส่บ่ออาหารหวานหรือโรยนั่นก็ได้ปลากินนะ เพราะน้ำนี่มันผมว่า จะเดี๋ยวนี้น้ำแต่ละสายอย่างนี้ก็มลภาวะเป็นพิษ มีทุกอย่าง นะครับ แต่ที่นี่สุพรรณบุรีก็เป็น เมืองเกษตรกรรมนะครับ แต่โรงงานอุตสาหกรรมก็จะ ไม่มีนะครับเพราะมันเป็นเกษตรมากกว่า นะครับ นี่ นกร้องเต็มแป๊บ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  นี่นกอะไรมาเอ้า นกมันบินมาแล้วแป๊บแป๊บโอ้โห นกกระสาคอยาวมาแล้ว นี่มาแล้ว แค่นี้นะครับจากลุงดำครับสวัสดีครับ